ความสุขเย็นๆนะจ๊ะ holiday นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้าน พาเที่ยวเกาะทัสมาเนียนะคะ วันนี้พวกพิมพ์มาพักกันอยู่ที่Strahan นะคะ ห้าวันสี่คืนนะคะ เราพักบ้าน Holiday House นะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแต่ละวันนะคะที่เราอยู่บ้านกัน เราทำอะไรกันทานบ้างนะคะ แต่ละคนก็ขนเสบียงกันนะคะ อยู่สี่คืนห้าวันนะคะ ห้าวันสี่คืน ของเยอะมาก อร่อยไหมคะคุณน้องจอย
อร่อยค่ะ ขอบคุณพี่อินดาค่ะของฟรีค่ะ
อืมของฟรีใช่ไหม
อร่อยค่ะ
ซาลาเปาพอแหลกได้ไหมพี่
เอาเปาอร่อยค่ะ
พอแหลกได้เนาะ
น้องเปาค่ะ
อืม น้องเปา หน้าเหมือนคนทำอะค่ะ
Welcome for holiday
Holiday นะจ๊ะเอาส่งรูปไปส่งรูปไปคุณนารินดา มันคนไปที่มาไหม ความสุขเย็นๆนะจ๊ะ holiday นะจ๊ะ ถ่ายใคร
แล้วแก้วทำไมแล้วแก้วทำไมซ้อนกันเล่าแก้วก็ดูดูดูในรูปดิอย่าซ้อนกันดิเออสวยค่ะสวยมากมากไหนคะอยากทานขวดไหนคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขวดนี้นะก้า
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เลิศนะคะ
ผีเซนเตอร์ค่ะ
ผีเซนเตอร์นะคะ อ่าอ่านะคะ ความสวยงามนะคะ
ทวินค่ะ
ต้องจิกใช่ไหมคะโอ้ยคุณนายจอย เลิศ
คุณพี่คุณพี่คะ
ทำไมล่ะคะ ขวดซ้ายแล้วค่ะ เอาหมดได้ไหมคะ
ค่ะ ไม่เนี่ยยัง
พี่ปิดหมดแล้ว พี่ปิดหมดแล้วเออ
ปิดหมดแล้วใช่ไหม
อันนี้นะคะ ฝีมือ
ขี้มือค่ะ
ขี้มือนะคะ ไก่พี่มารี ต้มยำพี่มารี
ต้มจืดคุณพิมพ์พี่พิมพ์ค่ะ
ต้มจืดแม่นางพิมพ์ค่ะ
นี่ค่ะเรดไวน์ค่ะ ไม่หมุนนะของพี่หมุนนะ
มันไม่มี Wi-Fi เปล่า
Who speeded it up? Take one while women.
แม่ครัวทำกับข้าวมื้อเย็นอีกแล้วนะคะ แม่ครัวเอก แม่ครัวโท แม่ครัวตีนั่งเล่นค่ะ หลังจะไปตกปลามาได้สองตัวแล้วเดี๋ยวรอลิชิตอีกนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า สาวงามผู้ประกวดพี่มารีขา เชฟเชฟมือใหญ่ มือทองมาเองเลยนะคะ เนื้อแกะเนื้อเนื้องัวนะคะ วันนี้ แม่ครัวเอกแม่ครัวโทนะคะ แม่แม่ครัวตีนั่งเฉยๆค่ะ สวัสดีคะ
จะเปิดทำไมให้คุณฟัง อันนั้นอะไรนี่นี่นี่เขียงเคยเปล่ารุ่นนี้เคยใช้เปล่ารุ่นโบราณ
โอ้โห พี่มันด่าพี่ พี่มันด่าพี่
หลวงพ่อก็จริงๆโบราณแบบนี้แล้วก็ได้ผลด้วย
ใช่มันคมเนาะ
แต่ว่าจริงๆไม่คล่อง
พ่อครัวใหญ่นะคะ ตัด พี่มารีคุกนะคะ What
There you are.
โอ้โห Not like that ดิชิ
คุณพี่ทำอาหารเช้าอาหารเย็นนะคะ แล้ว yeah that way hot I will get out from there พี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
Shepherd pie
Shepherd
Shep shepherd pie
Shepherd pie อ๋อจอยตอนหน้าบ้านนะคะหันหน้าไหมน้องจอยน้ำพริกกะปิค่ะสามีรักสามีหลงนะคะ อะไรกะปิเหรอน้อง
ปีค่ะปีค่ะปีค่ะ
Uh,
ผีเซนเตอร์
ผีเซนเตอร์ โอเค done ข้าวต้มอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเมนูโปรดของพวกเรา <laughs> พี่มารีลุกมาแต่เช้า
แม่ครัวหัวป่า
มี
กำลังเตรียมทำอาหารกันค่ะ
ใสๆเหมือน
ป้าไม่เผ็ดนะป้าไม่ได้เผ็ดนะ
แสดงว่าแกกินได้พิมพ์ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย หน้าแดงแล้วนะคะ
แม่แม่ครัวหัวปากค่ะ
แม่ครัวหัวป่าหน้าแดงนะคะ
ใครจะเอาแก้วสองค่ะ
ผู้ชายก็นะ เล่นกันไปค่ะ
ผู้ชายคือผู้ชายค่ะ
Hello.
อะไร
Hello.
ผู้ วัน
The man who still the man นะ the woman yes
Nine. Eight. No. Seven. No. Six.
ผู้หญิงยังเป็น
Five.
น้องจอยพนักงานล้างจาน
จ้ะไม่ทำค่ะอาหารค่ะ
ทุกอย่างนะคะ
ล้างเด็กล้างค่ะ
So if I make a mistake,
เวลาฝนไม่ตกมันก็เราก็ออกมันก็ดี
อืม เราเดินทางกลับกันแล้วนะคะ สี่คืนห้าวันที่สโตรนนะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะวันสุดท้าย ให้เราได้เที่ยวเนาะจอยเนาะอ่าฮะ